โพมใส่ข้าวแล้วก็โพมตักข้าวปุ้น
ไป ครัวไปเลย
ครบสุดเลย
ลุงตุ้งนั่งพี่น้องเลย
แม่นที่อยู่ที่นอนของแม่ตู้คำเพิ่น อันนั้นก็สิเป็นน้ำกินน้ำส้มน้ำหวาน โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องเอ้ยพบพ่อมื้อนี้ก็ช่วงยามแลงๆแหละพี่น้องเนาะเผื่อไปเผื่อมาจนค่ำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกมื้อนี้ก็แล่นนั่นแล่นนี่อยู่หมดมื้อเลย บ่ได้เห็นคลิปเนาะก็สิพากันไปหาซื้อโพมใส่ข้าวแล้วก็เป็นโพมยางอหย่างแหละพี่น้องเป็นไม้ถูเพิ่นเอิ้นว่าตะเกียบบ่
แม่นตะเกียบ
แม่นเตรียมขึ้นเฮือนแม่ตู้คำพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่แหละเนาะตอนเช้า โดยทางอ้ายพามีเพิ่นก็เตรียมเครื่องเตรียมของอยู่ทางในเฮาก็สิออกไปซื้อเครื่อง มีแม่จอยผู้วงแล้วก็อ้ายพามีพี่น้องป้าแลมเพิ่นคือสิมาตามหลังเนาะเผื่อเพิ่นแล้วเวียก เอารถแม่จอยเพิ่นไปซื้อพี่น้องหลายๆอย่างเนาะ มีแต่ว่าจังใดกะสิไปหาเบิ่งก่อนพี่น้องหาหม้ออิหยังหั้นแหละ ว่าสิซื้อทางหัวทางหยังเลยเนาะซื้อแต่ก็ ทางอ้ายพามีเพิ่นให้ซื้อเลยถ้าว่าเฮาแบบใช้อิหยังแล้วแล้วก็เอาไปใช้อยู่กระตูบเพราะว่าเฮาบ่ได้เอามาแต่เฮือนนั่นน่ะพี่น้องเป็นถ้วยเป็นหยังกันเนาะไปพี่น้องบ้านนี้ไปซื้อเครื่อง ไอ้เก่ง
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี มาพี่น้อง ขับมืดเลยว่าหนทางก็มืดเลยเนาะ ข้างนี่บ่มีไผเลยเด้เนาะ มืดแฮง พากันขี่ซาเล้งไปพี่น้องซาเล้งอันแม่จอยเพิ่นนี่แหละตาก็บ่ค่อยหุ่งปานใด
แล้วเอาเครื่องมาหลายเลยจะได้
แม่น เพิ่นขับเป็นอยู่ก็เลยว่าพากันมาคือว่าเห็นแต่เก่าอันขับมาแต่บ้านผมบ่ซาเล้งนะ
เออเรื่องความยากกว่านี้
เอ อ
นี่ครับได้หลายหลาย
สิไปซื้ออันเครื่องพี่น้องเอ้ยทางไปก็สิมืดๆน้อยหนึง อยู่อันบ้านธาตุพุ่นแหละเนาะใกล้กับบ้านธาตุก็เลยไปซื้อบ้านธาตุเลย หลายอย่างแฮงซื้ออยู่ตลาดก็บ่จักหมูบ่จักอันเครื่องเคียงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยมันก็เลยแบบหลายอย่างโพดหั้นนะ ก็เลยว่ามาหาซื้ออยู่บ้านธาตุพี่แหละ สิเป็นร้านไม้พี่น้องร้านไม้เพิ่นขายไม้เฮือนนี่แหละ เออ พากันมาสองคน <laughs> อากาศหนาวหนาวเนาะหนาวเย็นเลย
หลังจับไว้
เออ ถ้าแบบบ่เคยนั่งแล้วก็รู้สึกย้านๆบ่เคยนั่งซาเล้งจักเทื่อใดเออเคยนั่งอยู่ว่าผิดแต่บ่เคยขับ
เออเป็นทำไมของได้
ที่ค่อยเด้อแฮ่งย้าน ค่อยเด้อทางไปนะ
โอ้ไม่หลังเดียว
เอาๆๆ รถย้านๆ เออ ตาเลี้ยวแล้วก็มี บนทางไปก็สิอันยากๆหน่อยหนึ่งเนาะ คุ้มหลายแฮง ก็ ไปหาเบิ่งเครื่อง เตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละพี่น้องหม้ออิหยังก็บ่มีทางอ้ายพามีเพิ่นเลยว่า ให้มาซื้อเลยว่ะ อิหยังเพิ่นก็เอามาแต่เรือนแหน่แหละพี่น้องเวลาเราแล้วแล้วเราก็จั่งเก็บเอาเมือใช้ เพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็มีอยู่แต่ว่ามันก็มีอันเก่าหั้นแหละพี่น้องเนาะแขกคนมาเราก็เลยอยากได้แนวใช้อันใหม่ ให้แม่ตู้เพิ่นเอามาใช้ก่อน มาฮอดแล้วพี่น้องบัดนี้เพื่อสิมาฮอด มาฮอดบ่แจ้งเลย มาเบิ่งเครื่องก่อน
ขี่ซาเล้งมา
มีโฟมใส่โฟมนำเนาะ
โพม
มีโฟมใส่ข้าวบ่
เอา
โฟมจนมา
นี่พวกของเขา
ใส่หวดหน่อยนะ หวดหน่อย เอาปากมันเลย
ตัวได้ลูก
เอาตัวพอดีเนาะใหญ่ลายมันก็
เอาพอดีหั่นแหละ
นี่ค้างเลย
มันก็มีเท่านั้นละวะ มีรุ่นเดียวนั่นละวะ
เลือก
แม่งเหรอ
หนึ่งหลายเถื่อเอา
ก็อยู่อันนั้นก็อยู่เฮือนก็มีแล้ว
เออ
แต่ว่าเฮาเอาไปอันนั้น
ก็พอดีเอาไว้ใส่ ในเฮือนเลย
กับหอใหญ่
มากับนี่เอาไหมหมอเรื่องหมอตาแกงหมอแกง
หม้อแกงหม้อแกงหม้อใหญ่ๆเลย
หมอแกง
เฮาสิเอาไปเฮ็ด
หม้อแกงเบอร์ใหญ่สุด
ว่าเฮ็ดข้าวปุ้นก็บ่แม่นเนาะมีแล้ว
หมอแกงไงบ่มีหมอแกงไงมีแต่หมอแกงน้อย
อยู่น้อยแฮง
น้อยอีหลีแหละ
เออ
น้อยซ้ำนี่นะ
บ่มีเนาะ
เห็นได้บัดนี้ไปซื้อใส่
มันมาซื้อคำใส่หมอแกงนะ
ไปซื้อให้เบิ่งมาเอาอันนี้ก่อน แล้วก็ในทูซองศพ
เออนี่เอามาตั้งในรถเดี๋ยวสิเอา บอกมาเลย
ไม่ทูซองศพ กับ
เอาบ่ เฮา บันทึกเสียงไว้อย่าลืม พังเบิ่งตัวใดลงกัน
เออแนวล่างถ้วย
สไลด์กับส
โดยสไลด์อันหนึ่งเขาสิเอาเองตัวนี้แนวคัดนี่
กอตลังถ้วย
เออจิกเอาเลย
บัตรสไลด์ดิซะ
แต่เฮาอันเอาสกอตแข็งเพราะว่าไว้ไปล้างถ้วยเลยเพื่อนไม่เท่ากับมีอยู่แต่หาบ่เห็นซ้ำ
มา
กับหวดไปหนึ่ง
สไลด์นำบ่ได้เอาบ่
แม่นเอาเลยเพิ่นสิเอาให้ แล้วก็ ถุงใส่แนวกิน เอาถุงใหญ่กับถุงแดงนะ
ถุงใส่แนวกิน
อืม
แล้วก็โพมบ่มีบ่
โคมเข่าวะโคมเป็นกองนะบ่โคมเป็นเข่าหรือโคมเป็นรวมใหญ่แบบใส่บ่หรือว่าโคมเป็นตุ๊กเขาอยู่ตุ๊กตัวนี้บ่
อันธงนี่บ่แม่นคือให้เฮาบ่
บ่แม่นบ่
บ่
น้อยบ่
ธงสีแดงธงใหญ่เลยธงสีแดงใหญ่ๆใส่แนวกินนะจักธงจักโลอะธงหาบ่ หาโลบ่บ่แม่นอันนี้หาโลแล้วธง10
รุ่นพุ่นแหละ
10โล
ใหญ่บ่อันที่
ธงสีแดงนะ เออโพมก็มีหลายเลยเนาะมาเบิ่ง
หากก็ได้สามสี่อย่าง
อิหยังอีกบัดนี้โคมหยังบัดนี้
หากก็ได้สามสี่ห้าอย่างยังอีก
มาเบิ่งโฟมใส่ข้าว
สไลด์อะไรติเนาะ ผมใส่ขาวบ่
ก้อนเดียวเอาเดียวสิวะที ก้อนเล็กเอาเดียววะ
เอาอันเดียว
กับตัวล่างจานเด้สตัวฟองเป็นฟองเด้ส
จักเพิ่นจักว่ามีแล้วบ่จัก
เออ เอาโฟมใส่ข้าวอันหนึ่ง ก็นี่แหละ เอาโฟมใส่ข้าวอันหนึ่ง
เอา
เอาตัวไหนก็ได้ ก็นี่เลยค่ะวะ
พอดีสำนั้นน่ะ
ถูกเราปีนเลย
คันตัวนั้นน้อยโพด
เอาซะนั่นแหละเพราะว่ามันก็ใส่ได้หลายนี่
แม่
พอแล้วหนึ่งปันได้อันนี้นะ
<laughs> หลายหวดเติม
กินหลายคน
จักสิจักหวดแหละ
ใส่นี่มันก็สีแบบเฮ็ดให้ข้าวห่อนเนาะ
สิได้เบิ่งนะ
แต่นี่เจ้าก็ต้องเอาอันด้าน
เข้าไว้โดน
เอา
เอา
กระสอบเนาะ
กระสอบใบหนึ่ง
เออ
สอบไม้ใบหนึ่ง
กับอัน โฟมใส่ข้าวปุ้นนั่นแหละเป็นถ้วยเลยเนาะบริเวณเป็นจานไหน
เป็นถ้วยโฟมแมันบ่
แม่น เป็นถ้วยแล้วก็
เป็นผู้
โดย
บ่วงยางเอาบ่บ่วงยาง
เอา
ฮะ
เอา
บ่วงยางไหน
โดย
ยางขาวนะ
บัดโตกลับใส่ข้าวบ่ได้เอาบ่
กับใส่ข้าว
แม่น
นี่แหละ
กับโพมใส่ข้าว จกออกจากนี้
เออ
ต้องได้เอาแล้ว
แม่ เอาเลย
เกือบลืมเลย
ตัวใดเป็นกับเขาวะ
โตกลับข้าว
กับเขาเนาะ นี่โฟมได้อันหนึงพ่อบ่นี่
พอแล้ว
บวงได้บวงนี่ตรงซ้อมเลยนี่เนาะ
แม่นโอ้มึก
บวงสอง
อันเดียวก็พอแล้ว
พ่อบ่
แม่นบ่ได้คนบ่ได้หลาย
เอา
พอ
มาเอายังอีกกับเขาวะ
แล้วก็กับใส่ข้าว
กับเขาอันหนึงเนาะ
กับใส่ข้าวอีกศพหนึ่ง
มาแล้วก็คิดเบิ่งก่อนใครจะเอาสเล้งมาเนาะ
เต็มซาเล้ง
บ่มีหมอพี่น้องมีแต่อัน
ยังอีกว่าเนี่ยกระดาษเอาบ่กระดาษ
พอ เวลาที่สู้แล้ว
เอาไหม
เดี๋ยวเบิ่งก่อนยันเงินบ่พอ
แล้วจังถามมึง
มาเฮ็ดมาไหลมันก่อนเนาะเพราะว่า
โอ้ แล้วก็
บก
มาถือมาจำกัดนะ
บกมีจำกัด
สำงบ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ตั้งไว้แน่ๆ ถ่าย เอาลงก็ได้ เดี๋ยวเราลงมา โอ้ บ่หาเห็นแต่กระป๋องเบียร์นะ
เฮ็ดงานหยัง
อัน
ขึ้นเฮือน
เออ ขึ้นเฮือนใหม่ ขึ้นเฮือนใหม่แม่เฒ่า
ขึ้นเฮือนใหม่แม่เฒ่าคำ อยู่ดินจัดสรรตับใจ
ไล่เงินมึงมาก็เท่าไหร่
<laughs> ย้านบ่พอบ่หรือย้านเหลือ
ย้านบ่พอ เพราะว่าเพิ่นให้มาส่ำนี้
พอดีเต็มโต๊ะ
อันนี้สิเป็นอันแนวใส่ข้าวปุ้นเนาะ เผื่อแบบเฮาตักมันก็สิสบายหั้นนะ
320,000
เอาทิชชู่จ้ะ เอาทิชชู่ซอง
ซองหนึ่งบ่
สอง
ซบหนึ่งมันมี ซบหนึ่งมีจักอัน
มีบักหลายอันน่ะ
ว่ามันยังแต่ตัวใหญ่อยู่ว่ะ
นี่ว่าข้อยลืมมันยัง ลืมอีหยังอยู่
ยังแต่เป็นก้อน
นั่นไงตัวเป็นก้อน
เราไปเฮ็ด
พ่อก่อนก็ได้จ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้สั่ง
เอาส่ำนี้ก่อน
เราบ่ได้สั่งไงเนาะ
ลืม
พอดีเลย ไปแต่คำนี้
คิดไว้
ส่ำนี้ก็เต็มซาเล้งแล้วได้นี่ <laughs> เต็มซาเล้งแล้วส่ำนี้ก็ได้
พอแล้ว เอาแล้วเลยพี่น้องบัดนี้ พอดีอันซื้อหม้อนึ่งเพิ่มเนาะ ซื้อหม้อนึ่งเพิ่มไว้ เฮาก็ซื้อไว้อันไปนึ่งอยู่กระตูบเลย <laughs> เพราะว่าอยู่กระตูบก็บ่มีหม้อนึ่ง ยังบ่ทันเอามาแต่เฮือนเนาะ อยู่เฮือนก็มีอยู่ แต่ว่าเฮาก็เอาซื้อไปเฮือนแม่เฒ่าแล้วบัดแล้ว แล้วก็จั่งเอาไปนึ่งพี่น้องเอ้ย มีอยู่ของแม่เฒ่า แต่ว่ามีอันเดียว <laughs> ก็เลยว่าเอาของเฮานึ่งก็ได้ มันจั่งแล้วไว มีครบเลยเนาะ โฟมใส่ข้าว แล้วก็โฟมตักข้าวปุ้น แล้วก็มีกล่องใส่ข้าว เบิด 400,000 400,000 เท่าใด นี่ตัวนี้ก็เป็นไม้ถูแล้วก็ถุงยางใส่ของกินพร้อม แนวล้างถ้วยก็มี
โอเค ก็เลยอยากจะ
มีแต่เฮานั่งในรถอยู่ได้ <laughs> นั่งในล้อ หนักเอาเนาะ อย่ามันหลุดออกมา <laughs> เต็มซาเล้งเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ซาเล้งน้อยแม่จอยเพิ่น ตาก็บ่อยากหุ่งปานใดดอก พอได้อยู่ ร้านเพิ่นมีครบเลยเนาะ
โอเค ฟิวฟิว ฟิว
โดย
ใส่ล้อมาใช่ไหมใส่
ก็
ล้อของเพิ่นมา
บิดรอบ
ซอยเวียกแล้วก็ยืมมาเลย
บิดเครื่องเอาละ
เออ
ยังลืมเนี่ย
ยังบ่ทันเอาเลยค่ะ
เกือบลืม
ใช่ เอาไปให้อ้ายพามีเบิ่ง
งานบ่ได้นะมาขาเจรถมั้ย บ่แม่นเนาะ ลืม
คิดอะไร
โอ้ยคนละคันลืม
คิดยังอยู่นี่ฮะ
คนละคันเนาะ
เฒ่าแล้ว
โย บ่ได้ครับ
อย่าพึ่งเด้อ โอ้ย ไปไปบัดนี้
นึกว่ารถพวกเจ้าใช่เนาะ
ปล่อยไปพี่น้องเอ้ยหลายอย่าง
เมื่อได้แล้วบัดเนาะบัดนี้เนาะ
เออ เพียงญาติ
คนหนึ่งมันก็บ่มีมีแต่เมื่อบ่แกงว่าพี่
แม่น ไปพี่น้องบ้านนี้ ไปบ้านแม่ตู้คำพู้นแหละ ไปแต่ว่าแจ้งอยู่แถวนี้เนาะ หนทางไปกับไป มีซาเล้งมาก็พอแต่ว่าบ่มีซาเล้งนี่แหละพอแห้งแหละ ก็ใครแต่ว่ามีซาเล้งใส่นี่แหละค่อยไปค่อยมาพี่น้อง หลายเติบ
บ่ได้เต็ม
อ้าจนเดึกจนดื่นพี่น้อง มีซาเล้งใส่แล้วมันก็ใส่ได้หลายอย่าง พอได้อันไปสะดวกสบายเนาะ มาแถวนี้แล้วก็อยากมืดๆหากมีไฟเนี่ยได้ เพิ่นก็ใส่ไฟให้อยู่ ทางอ้ายพามีเพิ่นก็เฮ็ดกินเฮ็ดหยังท่ายังบ่ได้กินฮอดข้าวพี่น้องดึกแล้ว เข้ามาฮอดแล้วพี่น้องเข้ามาก็สิเห็นไฟหุ่งแบบนี้เลย กลางคืนมาน่ะพี่น้องแบบ สว่างแฮงเนาะเพิ่นก็ไต่ไฟ ค่อยขี่มาพี่น้องหนทางก็บ่อยากดีปานใด หิวข้าวแล้วอยู่ไปอยู่มาบัดนี้ ไปไปเป็นหลาย <laughs> พี่น้อง เฮาบ่เฮ็ดก็บ่แล้วเนาะซอยกันนั่นแหละ เพิ่นได้อยู่ก็มีแรงแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจแหละ เพิ่นเฮ็ดกินถ้าอยู่ตอนนี้ก็ อยู่ทางในเด้อเนาะ เอาเข้าในเลย
ในเลยบ่
แม่น
ไปทางนั้น
จอดนี่แหละมันบ่มันมีไฟนี่
วานนี้
แม่น เบิ่งเอานี่ไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
บัดนี้
<laughs> เอาคนมาไว้อยู่เตียงไปก่อนก็ได้ <laughs> ไผแม่มาหนึ่ง ว้าติโต สาวผู้วงนี่เนาะ ของแท้เห็นนั่นนี่ <laughs> โอ้
เอาไว้ใส่นี่
หนึ่งกับหนึ่งข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยเสี่ยวเฮาก็ได้
เอาไว้เตียงนี่บ่
<laughs> เบิ่งแม่จอยเพิ่นเฮ็ดอยู่ครัวกินไว้หั่นก่อนก็ได้ไอ้เก โอ้ น้องไอด้า สบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
โดยของไอปามีสบายด
สบายดีได้พี่น้องีเด้อยังไปถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังละ
แม่น
ผู้หนึ่งถ่ายก็ได้
จนมาจนค่ำพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังเลยมื้อนี้
มาเฮ็ดอยู่นี่ก็ยังสิปัดอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ทำปูสาดเนาะ
จากหกหน่อยหนึงไปเบิดมื้อนะบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปซ้ำ
แม่น
<laughs> เพื่อสิแล้ว เป็นซอยหมูอยู่พี่น้องตอนนี้ น้องไอดากินข้าวแล้วล่ะ กินแล้ว มานำแม่เฒ่าเพิ่นก็
อันนี้ก็ซอยกินแรงได้นี่น่ะ
โดยกินแรงก่อนแล้วเนาะต้องหาเหือแห้งก่อนจังเฮ็ดเวียก
โดย
<laughs> อยากนอนก็นอนแล้วล่ะ
เอาพอมีเพิ่นว่าซอยซอยกล้วยกินแรงเฮานี่
เป็นเนื้อหมูพี่น้องไอ้ล่างเรียบร้อยเลย อันนั้นก็สิเป็นผักอีหยังนี่แหละพากันหิวมือจนอยากกุด
โดย
<laughs> เลาะตลาด บ่มีอัน
ได้บ่ถึ
สเล้งไปเด้
ได้บ่
หม้อนะบ่มีนะเพิ่นว่านะ
หมออิหยัง
อันอื่นได้ใช้ได้บ่
ได้ครบบ่เลย เหลือแต่
อันนี้เขาซื้อเอาบ่นี่ค่ะ
80,000ซื้อ
ปวดหัวนำน้องเลย
อ้าวแล้วบอกก็ส่งเสียงว่าให้ซื้ออันนี้เนาะ
ไปส่งเสียงคือว่าเอามาหุงมาหุง
อันนี้
บางหุ่งนะคะบ่ได้เอามา
ก็จะ เอาไปของเฮาก็ได้
หากได้แล้วมาหุงค่ะ
แม่น
อ่ะเขียบพี่น้องเรื่องเป็นผู้เนาะ
แม่น
อันนี้แฮนด์สไลด์ล้างจานมาคำพี่น้องเอ้ย
แนวล้างถ้วย แม่น อันมีครบเบิดแล้วในหั้นนะมีแต่บ่มีหม้อเนาะ
เอาไปไว้ในตรงยาง
บ่ครบแต่หม้อ
ในดวงเอาไปไว้ในผู้นั่งผู้ไปไว้ เป็นไรคนไร
เอาเข้ากันเลยก็ได้กับโฟมนะ เรายังบ่ทันใส่เด้
ไปไว้เฮ็ดครัวผู้นั่งอันนี้ผู้ไป เฮ็ดครัวผู้ได้ถึงเจอเฮ็ดครัวผู้ นี่คือกันนี่ล่ะ ไปไว้ผู้เลย
<laughs>
ไป เฮ็ดครัวผู้แหละ
ครบสุดเลย
ลุงนั่งพี่น้องเลย
แม่น ข้างในกับพี่น้อง เตรียมเรียบร้อยเนาะเครื่องของเพิ่นก็มาไว้ทางในพี่แหละมาไว้ห้องนี้ เป็นที่อยู่ที่นอนของแม่ตู้คำเพิ่น อันนั้นก็สิเป็นน้ำกินน้ำส้มน้ำหวานเนาะมีครบสุดเลย เต็มห้องพี่น้องเอ้ย ห้องพี่ก็สว่างเนาะยังบ่มีหยัง <laughs> ค่ำมืดแล้ว นึ่งข้าวแล้วเลยบ่ เป็นห้องครัวใหม่เพิ่นพี่น้องยังบ่ทัน
ครัวใหม่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังปานใดซ้ำ
มันจะตกไปเห็นบ่
ต้มไข่อิหยังไว้พี่น้องไอ้ทางนี้ก็ได้เนาะเราต้มไว้ก่อนเนาะไข่เพราะว่ามันก็จำเป็นต้องใส่ยามเช้าๆเลยใส่ผักหวานไว้ นี่ก็สิต้มไก่ควันนำเนาะ ก็เวียกหลายๆแหน่ไปเบิดมื้อเลยพี่น้องบ่ได้มีเวลาเฮ็ดเวียกเลย ไปตลาดแล้วก็หาซื้อเครื่องของหั้นแหละเนาะ ทางนั้นก็เพิ่นก็ยังซอยหมูอีหยังอยู่เพราะว่าค่ำแล้ว แม่จอยเพิ่นมาซอยเฮ็ด ทางนี้ก็แป้นอีหยังเบิดแล้วพี่น้องมีแต่เครื่องของแถวนี้แหละเราเก็บบัดฮอดอัน บัดแล้วเวียกก่อนเนาะ อันนี้สิเป็นหน่อไม้เก้าอย่าง
ไก่ควันพี่น้องเอ้ย
ไก่
แต่สิบ่มีแบบคันมักบอกมักเบงพี่น้องเอ้ยบ่ทันเฮาซื้อมักไม้เก้าอย่างน่ะก็ได้เนาะเพราะว่าเป็นฮีตเป็นคองพี่น้องเอ้ย
แม่น ได้คือกัน
กับไผผูกแขนลืมบ่ได้กับขนม เพราะว่าแม่ตู้เพิ่นก็บ่ฮู้อะไรพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็เลยเฮ็ดเนาะจังได๋ก็ขอบบุญขอบคุณแม่บิ่งพ่อเพชรหลายๆเด้อแม่เอ้ย
โดย
ผมด้วยแม่รักแม่เรื่องเนาะ มีไก่ควันพี่น้องเอ้ย
สิเป็นไก่ควันเนาะ
โดยไก่ควันสองตัว
แล้วก็ ต้ม
ไปต้มแล้วพาควันเมื่อคืน แล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วตีเอ้ย
แล้ว
อันนี้หันแมนพักอันยังพันล่างนี่พัก
มีแต่เฮาซอยเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็เนาะเฮาล้างแล้วเด้
แมน
มีแต่เพิ่น
อันประโจม
เฮ็ดกินกินข้าวก่อน
มีจอยอัน มือ
เฮาก็มาฮอดพี่น้องเอ้ยหาก็แล้วเวียก
บ่แม่นบ่ซอยบางๆบ่ตอนเฮ็ด บ่ผักบ่หยังเฮ็ดแบบนี้เลย
มันใหญ่โพด โปว่างก็ได้นะเอาแบบพอดีเลย
ทางนี้ก็
แบบนี้ได้ก็ได้
ปัดกวาดพี่น้องว่านี่พากันล้างเนาะ ทาง FC เพิ่นว่าโอ้ยอันอีหยังก็ <laughs> กะโลนบ่ลอกมันบ่บอกกะโลนหรือว่ายาแนวนี่แหละพี่น้องก็บ่ได้ออกเนาะเฮาพากันล้างนี่ก็ยังบ่ได้ออกหั้นนะ เพราะว่าแต่เก่าน้องราตรีเคยล้างอยู่ <laughs> ล้างอยู่ในทงพี่น้องเอ้ยล้างยังจำได้แต่โดนๆ แต่ว่าอันนี้เฮาล้างนี่มันก็บ่หลอนเพราะว่าเฮาตอนแรกเฮาบ่ได้พากันถูหั้นนะ มันต้องถูไปแบบช่วงเฮาเฮ็ดเนาะแต่ว่าอันนี้เวลาเฮาล้างอีหยังมันก็บ่น่ะปานใด ก็เลยว่าพากันใส่น้ำเลย สองคนก็ยังแปนอยู่หน่อยหนึ่งสะอาดขึ้นอยู่ แต่พากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยพี่น้องกินข้าวก่อนจั่งสิเฮ็ดเวียก ล้างผักล้างหยังไว้เนาะซอยหมูอิหยังซอยกันหั้นแหละพี่น้องเราก็เตรียมเครื่องเตรียมของไว้ ค่ำแล้วตอนนี้ก็ได้
แล้วแถวเฮือนไผ
บรรยากาศอยู่บ้านแม่ตู้คำพี่น้องเอ้ย ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะกลางคืนนี่ เพิ่นก็ยากแน่แหละ ลูกหลานก็ขับรถบ่อันนั้นปานใด แล้วก็พอดีพี่น้องเพิ่นมาแหน่ บ่จักพี่น้อง มื้อนี้ก็เพิ่นมาขึ้นเฮือนใหม่แหละเนาะ เพิ่นมาช่วงค่ำๆ มีแต่ว่าจั่งใดก็สิขอจบคลิปแหละพี่น้องเนาะ ถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อเนาะ ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนพี่น้อง <laughs> ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกแล้วก็สิไปกินข้าวแหน่ ยังบ่ได้กินฮอดข้าวซ้ำ ค่ำแล้วตอนนี้ก็ โดยคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี